เห็นทุ่งหญ้ากว้างใหญ่เช่นนี้
ใจเราช้างสงบ
จริง
โอ้พ่อครูดูยีราฟตัวนั้นสิ ขอยาวจนจะถึงเมฆแล้ว ร้อนจนเหงื่อจะเป็นสายฝึกเดินป่าแบบนี้
ไม่ง่ายเลยนะ
ช้างขนาดใหญ่เพิ่งผ่านไปไม่
อาจารย์มันจะพุ่งมาแล้ว
โอ้ยพระพุทธเจ้าช่วยวิ่งกันก่อน
เข้ามานะปีศาจควายแอฟริกาแบบนี้สู้ไม่คุ้มหนี
โอ้โห ช้างตัวใหญ่มากเลย ดูสิกำลังอาบน้ำกันอยู่กลิ่นตัวคนเราแรงเกินไปมั้ง มันลุกขึ้นแล้ว
เฮ้ย มันวิ่งมาแล้วพี่
หนีสิจะยืนดูอยู่ทำไม
พวกเรารีบไปทางซ้ายมีพุ่มไม่บังวิ่ง
ตาโชว์ตากบไม่ดู ขอแค่ได้จุ่มขาสักหน่อย ก็สุกแล้วล่ะระวัง
เฮ้ย
ขึ้นฝั่งแล้วเฮ้ยอยากลงน้ำก็อยู่ต่อ รีบไป ต่อไป
เร็วๆลูกศิษย์ทั้งหลายคุณตามมาแล้ว อาจารย์ยกชายผ้าขึ้นอีกหน่อย เดี๋ยวสะดุด
โอ้ยมันเกือบกับคนข้าแล้ววิ่งให้สุดแรงอย่าให้มันทัน
กระโดดขึ้นฝั่งตรงนี้เลยเพื่อคุ้มครองท่าน
真宽广啊！师傅，非洲的妖气可不比中土少，得多留个心眼。
哎，走得我肚子都饿了，哪儿去找饭吃啊？
先走。ท่านอาจารย์ เห็นไหม พวกสิงโตนั้นตัวเบอร์เร่อเลยนะ
โอ้ยข้าหวังว่าเขาจะอิ่มแล้วนะ ไม่งั้นยุ่งแน่
สงบใจไว้ เดี๋ยวตื่นขึ้นมากันหมด
อย่าก็ความหวั่นไหวเลยเถิดเราวิ่งเร็วเลยพวกมันมาแล้ว
โอ้ยข้าไม่เคยเจอสัตว์ร้ายแบบนี้มาก่อน
โอ้ยโดนกันทีไม่เหลือแน่
หยุดไปทางก่อน กินนอนข้าจะถ่วงเวลาให้ ไม่ทันแล้ววิ่งต่อพระพุทธเจ้าช่วยด้วย
พวกเราอยู่ในป่าแอฟริกาต่อไปไม่รอดแน่ ลงน้ำก็เจอจระเข้ ขึ้นฝั่งก็ช้าง ควายป่า สิงโตไล่กัดแล้วจะให้ทำยังไงล่ะ
อาจารย์กลับเถอะพี่ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ยงั้นหันหัวกลับทางเดิมเลยใช่ไหม
ใช่กลับ